คืออะไรเสียงปริศนาใต้ทะเลสาบสหรัฐ มันคืออะไรกันแน่ มันมีเสียงปริศนาที่ดังอยู่ใต้ทะเลสาบของประเทศสหรัฐที่ชาวเน็ตลือว่าเป็นเสียงของเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง แล้วเสียงปริศนานี้จริงๆ มันคือเสียงอะไร วันนี้เราจะไปดูกันว่าเสียงลึกลับที่ชาวเน็ตวิจารณ์กันอยู่ และบันทึกเสียงนั้นได้จริงๆ แล้วมันคือเสียงอะไร มันคือเสียงเอเลี่ยนที่อยู่ใต้ทะเลสาบ ตามข่าวลือที่เคยเลื่องลือกันว่ามีฐานทัพของมนุษย์ต่างดาวที่สร้างอยู่ใต้แม่น้ำทะเลสาบแห่งนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เรื่องราวของเสียงลึกลับแห่งนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้คัดสรรเรื่องราวดีๆ มาแชร์มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องราวมีอยู่ว่า ชายผู้หนึ่งได้บันทึกเสียงลึกลับแห่งนี้ได้ใต้ทะเลสาบรัฐโคโลราโด ไซต์ข่าว The Sun และ New York Post รายงานเสียงลึกลับที่ถูกบันทึกได้จากทะเลสาบแห่งนี้ในสตีมโบ๊ทสปริง รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา ซึ่งเมื่อคลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตอ้างถึงทฤษฎีต่างๆนานา ซึ่งส่วนหนึ่งลือว่าภายใต้ทะเลสาบนั้นเป็นฐานทัพของเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง แต่แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้คิดอย่างนั้น นักวิทยาศาสตร์เขามีคำตอบที่แตกต่างจากบุคคลทั่วไปในทุกๆเรื่องอยู่แล้ว เรื่องราวก็คือใน Twitter Colorado Park and Wildlife เป็นผู้เผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม โดยระบุว่าเสียงน้ำแข็งในทะเลสาบที่น่าทึ่งนี้เหมือนเสียงในภาพยนตร์เรื่อง Star Wars หรือเสียงที่แปลกๆจากต่างดาวนั่นเอง สกอตซี่ วอลลิง นักทฤษฎีสมคบคิดเจ้าของหนังสือ และเว็บไซต์เกี่ยวกับเอเลี่ยนกล่าวว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็มีการบันทึกภาพวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้ หรือ UFO หรือเอเลี่ยนนั่นเอง ในรัฐโคโลราโดหลายครั้งแล้ว และชาวโคโลราโดหลายพันคนก็พบเห็นคลิปเสียงล่าสุดนี้บ่งชี้ว่ามีฐานทัพมนุษย์ต่างดาวอยู่ใต้ทะเลสาบ และมีเสียงดังขึ้นมาเนื่องจากน้ำแข็งทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องขยายเสียงนั่นเอง จึงทำให้สัญญาณของมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ใต้พื้นทะเลสาบนั้นมีเสียงดังชัดเจนขึ้น เพราะว่าน้ำเป็นตัวส่งคลื่นสัญญาณที่อยู่ใต้พื้นให้มันดังชัดเจน และนี่คือข้อพิสูจน์ว่าฐานทัพมนุษย์ต่างดาวอยู่ใต้ทะเลสาบแห่งนี้ในรัฐโคโลราโด หากสัญญาณสามารถเดินทางขึ้นมาจากฐานทัพมนุษย์ต่างดาวได้ มันก็สามารถส่งสัญญาณจากบนโลกกลับลงไปที่ฐานทัพได้เช่นกัน วาริงยังกล่าวอีกว่าฐานทัพเอเลี่ยนมีขนาดใหญ่ โดยส่วนใหญ่มีความลึก 3-6 กิโลเมตร และครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 5 กิโลเมตร อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์มีคำตอบและคำอธิบายที่มาของเสียงปริศนาที่สมเหตุสมผลมากกว่านั้น โดยสำนักข่าว NPR ระบุว่าการเคลื่อนตัวของน้ำแข็งในทะเลสาบทำให้มีแรงสั่นสะเทือนที่เคลื่อนไปทั่วน้ำแข็งส่งผลให้เกิดความถี่เสียงสูงและต่ำ โดยความถี่เสียงสูงจะเคลื่อนที่เร็วกว่าความถี่เสียงต่ำ ซึ่งชาวเน็ตอีกด้านหนึ่งก็เห็นด้วยกับคำตอบที่อ้างอิงหลักการทางวิทยาศาสตร์ น้ำแข็งจะส่งเสียงเมื่อมันมีการเคลื่อนตัว ฉันเคยได้ยินเสียงนี้กับหูของตัวเองในช่วงหน้าหนาวตอนที่อากาศเย็นจนเป็นน้ำแข็ง มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยกับเอเลี่ยน ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นจากบรรดาชาวเน็ตทั้งหลาย ก่อนหน้านี้ National Geographic ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอการเล่นสเก็ตบนน้ำแข็งในทะเลสาบแห่งหนึ่ง นอกเหนือสต็อกโฮล์ม ประเทศสวีเดน ซึ่งเกิดเสียงในลักษณะที่คล้ายกันกับคลิปของ Colorado Park and Wildlife เลยทีเดียว และนี่คือเสียงที่บันทึกได้จาก National Geographic ให้เพื่อนๆลองฟังและวิเคราะห์ตามกันไปว่าเสียงนี้น่าจะเป็นเสียงของน้ำแข็งคลื่นใต้น้ำ หรือว่าเป็นเสียงที่มาจากฐานทัพเอเลี่ยนที่อยู่ใต้ทะเลสาบกันแน่ เรื่องนี้เพื่อนๆฟังแล้วดูแล้วชมแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่ายังไม่มีการพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดว่าเสียงนี้เป็นเสียงอะไรกันแน่ เรื่องราวที่กล่าวมาทั้งหมดมันเป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไป และนักวิทยาศาสตร์ให้คำตอบเรามาแบบนี้ ขอให้ทุกคนชมคลิปอย่างสนุกและใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง วันนี้เรื่องราวของคลิปปริศนาใต้น้ำหรือฐานทัพเอเลี่ยนใต้น้ำก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ